สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาเยี่ยมคริสตจักรของเรานะครับกับผมมิ่งเมืองสกุลครูปัจจุบันก็ร่วมรับใช้พระเจ้าในทีมนมัสการ อยู่ในตำแหน่งนักร้อง backup ครับ วันนี้ผมก็ อยากมาแบ่งปันพระพร ในประสบการณ์ กับพระเจ้าของผมนะครับในเรื่องของการเรียนครับ โดย background แล้วเนี่ยในอดีตผมได้มารู้จักพระเจ้า ผ่านพี่สาวของผม ในช่วงมัธยม ปลายช่วงนั้นก็จะเริ่มใกล้สอบพอดีครับ ก็ โดย background พื้นฐานแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ ตั้งแต่มัธยมตั้งแต่ประถมตั้งแต่มัธยมเป็นต้นมาเนี่ยผมก็เป็นคนที่ เรียกว่าเป็นเด็กเรียนนะครับเป็นอันดับหนึ่งต้นๆของชั้น ก็คือจะไม่พลาดเลยถ้าวิชาไหนเนี่ยไม่เคยสอบซ่อมไม่เคยสอบตกอะไรเลย พูดง่ายๆก็คือว่าผมมีการเรียนที่ดีมาโดยตลอด และผมก็ได้มีโอกาส สอบและติดใน เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังด้วยคะแนนที่ เรียกว่าเป็นพระพรดีกว่าครับ ผมอาจจะมีเกรดที่ไม่ค่อยเกรดในการเรียนเนี่ยดีแต่ว่าในการคะแนนสอบเนี่ยไม่ค่อยสนรู้เท่าไหร่ แต่ปรากฏว่าผมสามารถสอบที่นั่นได้เพราะว่าที่นั่นเป็น ปีแรกที่เปิด และคะแนน <laughs> อาจจะไม่มีคนรู้จักเท่าไหร่เลยทำให้ไม่มีคนสมัครทำให้คะแนนมันต่ำอันนี้ก็ทำให้ผมเข้ามาเรียนที่นี่ได้ โดยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะตั้งใจเรียนแต่ผมมาที่เนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคผมได้รับพระพรของพระเจ้าแล้วผมก็มีความสุขมีความ happy แล้วก็ใช้ชีวิตไปวันๆโดยที่ ไม่เห็นคุณค่าของพระเจ้าเท่าไหร่ไม่เห็นคุณค่าของพระพรเท่าไหร่ ประกอบกับช่วงเวลานั้นเนี่ยผมก็เป็น เกมออนไลน์เนี่ยมา บูมมากแล้วก็ถ้าไม่มีใครถ้าใครไม่เล่นเนี่ยจะถือว่าแบบโอ้เชยมากเลยอะไรเงี้ยผมก็ ช่วงนั้นก็ติดเกมมากเลย จนทำให้วันหนึ่งเนี่ย เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็คือว่า ปรากฏว่าคะแนนที่ออกมา เป็น คะแนนที่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน โอ้เอาไงล่ะ ช่วงนั้นก็ตกใจมากเลยว่าเอ้ยทำไม แบบคะแนนมันถึงได้ ตกต่ำขนาดนั้น สิ่งที่เลวร้ายมากกว่านั้นก็คือว่าคะแนนไม่ถึงเกณฑ์แล้วก็ต้องทำให้ ออกมาจากการเรียนที่นั่น ช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ เรียกว่าเป็นช่วงที่เลวร้ายที่สุดเลยก็ว่าได้ที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือ คนอื่นก็ จบไปแล้วแต่ผมนี่ก็คือ ยัง ไม่รู้ทิศทางในอนาคตว่าเราจะไปทางไหนอะไรยังไงประกอบกับว่า ทางบ้านก็มากดดันว่าเฮ้ยทำไมถึงเรียนไม่จบที่บ้านก็ ผิดหวังกับชีวิตของเราว่าเอ้ยทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้ ช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่เศร้าจริงๆแต่ ก็ขอบคุณพระเจ้าครับก็คือ พี่น้องที่คริสตจักรพี่น้องที่โบสถ์เนี่ยก็มีถ้อยคำหนึ่งมีคำหนุนใจมาให้ผม เป็นพระคำของพระเจ้า ฟิลิปปีบทที่3นะครับข้อที่12ถึงข้อที่14ที่กล่าวโดยสรุปว่า ให้ลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย ไม่ยึดในสิ่งที่สำเร็จแล้ว แต่ให้เราลืมมันไปแล้วก็โน้มตัวออกไป หาสิ่ง ใหม่หาสิ่งใหม่ในข้างหน้า ก็ ถ้อยคำมันอาจจะ ฟังดูธรรมดานะครับแต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันมาแตะต้องใจผมมาก มันมีความหมายมากตรงที่ว่าเฮ้ยแม้แต่สิ่งที่ สำเร็จแล้ว ก็ตามเนี่ย พระเจ้ายังไม่ให้เราฉวยเอาไว้เลย นับภาษาอะไรกับสิ่งที่ผิดพลาดที่เราทำผิดพลาดไป สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ทำให้เกิดประโยชน์อะไรเลยสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราจึง จำเป็นอย่างยิ่งที่ ลืมมันไป อันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งครับ และมากสุดกว่านั้นก็คือผมก็ ต้องลืมแล้วก็ มองไปข้างหน้า มองถึง ความหวังว่าพระเจ้าจะมีอะไรมาให้ผม ในอนาคตข้างหน้า ช่วงนั้นเองผมก็ รู้ว่าพระเจ้าเนี่ย เข้ามาหนุนใจผมพระเจ้าเข้ามาเป็นกำลังใจผม ในยามที่ผมท้อแท้ในยามที่ผมมืดมน สิ่งเหล่านั้นเนี่ยทำให้ผมได้ กลับมาหาพระเจ้าใหม่แล้วก็ได้กลับใจกับพระเจ้า ได้กลับใจว่าโอเคพระเจ้าผมจะเริ่มต้นใหม่นะ ผมก็อธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็รอระยะเวลาช่วงเวลาหนึ่ง จนกระทั่ง ผมก็ได้รับเมลฉบับหนึ่งจาก สถาบันแห่งหนึ่ง ที่เขาเพิ่งเปิดใหม่นะครับ ก็ เป็นสถาบันที่อาจจะไม่มีหลายคนเนี่ยไม่รู้จัก แล้วก็ที่สำคัญคือสถาบันนี้จะมีทุนมาให้ ผมก็ไม่ได้รอเลยครับ รีบสมัคร แล้วก็ส่งไป ช่วงเวลานั้นก็คือต้องพึ่งพาพระเจ้ามากเลยครับในเรื่องของการอ่านหนังสือ เพราะว่า ผมก็ลืมไปหมดแล้วประกอบกับ เวลาที่จะสอบเนี่ยเหลือเวลาระยะเวลาเพียง1สัปดาห์ ช่วงนั้นผมก็ทำของผมเต็มที่และหลายวิชาที่ผมอ่านไม่ทันผมก็พึ่งพากับพระเจ้า จนกระทั่ง ผลสอบที่ออกมาเนี่ย ผมสามารถสอบแล้วก็สอบผ่านเกณฑ์ว่าสามารถเข้าสถาบันนั้นได้ แต่ที่อัศจรรย์มากกว่านั้นก็คือพระเจ้ามอบทุนให้ผมด้วยคือผมผ่านเกณฑ์แล้วก็ได้ทุนนั้นมาด้วย การที่ผมได้เข้ามาที่เนี่ยผมรู้ว่า ผมมีจุดมุ่งหมายอะไร ผมรู้ว่าเป้าหมายคืออะไร แน่นอนครับคือการที่ผมต้องตั้งใจเรียนตลอด4ปีนี้เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า และตลอด4ปีนี้แน่นอนครับ ผมก็ เกมนี้ไม่มีอีกเลย เกมก็ลบทิ้งไปเลยแล้วก็ การเข้าเรียนหรือการมาเรียนเนี่ยก็ตั้งใจอย่างเต็มที่ มากไปกว่านั้นครับผมก็ มีโอกาสได้ติวน้องๆและเพื่อนๆที่นั่น แล้วก็ เป็นพระพรที่จะนำน้องบางคนเนี่ยมารู้จักกับพระเจ้า ได้โดยใช้ช่วงเวลานั้น แล้วก็ ตลอด4ปีเนี่ย ก็เห็นถึงการดูแลจากพระเจ้าจริงๆครับ เกรดเฉลี่ยที่ผมทำมาเนี่ยก็ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งปีสุดท้าย โอ้พระเจ้าน่ารักพระเจ้ายิ่งใหญ่จริงครับ ผลปรากฏว่าผลเนี่ยออกมา ผมได้เกียรตินิยมอันดับ1ครับ แล้วก็ เป็นรุ่นแรกด้วยซึ่ง ไม่รู้ว่า จะขอบคุณพระเจ้ายังไง ขอบคุณพระเจ้าครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะหนุนใจ ทุกคนว่าพระเจ้าเนี่ย รักเราจริงๆครับไม่ว่าเราจะเป็นยังไง พระเจ้าเนี่ยทรงไม่ทิ้งเราถ้าเรากลับมาหาพระองค์และกลับใจ จากสิ่งที่เราผิดพลาดไปและพระองค์ทรง มอบความหวังให้กับเราใหม่เสมอ ในทุกๆวันเวลา ส่วนพี่น้องที่ ยังอาจจะไม่รู้จักว่าพระเจ้าเป็นยังไงผมอยากจะท้าทายให้ท่านลองได้ มาหาพระองค์ได้มาวิงวอนและมารู้จักกับพระองค์ พี่น้องก็จะได้รู้ว่าพระเจ้าทรง เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และไม่มีใครเปรียบเหมือนพระองค์จริงๆครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่านครับขอบคุณครับ